ยอนเดอร์สโตยโอ บุกดาวปลาทอง บุก สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะใช้ชุดอ่างพลาสติกแบบพร้อมเลี้ยงนี้เนี่ย เอาไว้ในกรณีที่กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินเย้ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่แบบปี 54 เนื่องจากบ้านพักที่ผมอาศัยอยู่ในปัจจุบันเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ หากเกิดน้ำท่วมจริงเนี่ยจะได้ย้ายน้องๆปลาทองสุดที่รักของผมเนี่ยไปไว้ไม่บ้านพ่อตาแม่ยายก็อาจจะเป็นคอนโดที่ใช้เลี้ยงกิ๊ก ย่อเย็นนะครับมะมีมะมี โดยที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก น้ำหนักเบากว่ายกตู้ปลากระจกใหญ่ๆหนีน้ำมีชั้นกรองในตัวเสร็จสรรพ และผมเองเนี่ยก็ยังมีตู้ 24 นิ้วกรองข้างอีกตู้ น่าจะพออัดน้องปลาทั้ง 8 ตัว ได้แบบน้องๆเนี่ยอาจจะต้องทนอึดอัดกันหน่อย ภาวะฉุกเฉินก็ต้องทนหน้าเด็กๆ แต่จุกน้อยเนี่ยก็สวดมนต์ขอให้อย่าท่วมเลยแล้วกันนะครับ คนหล่อขอคนหล่อขอคนหล่อขอ แน่นอนว่าวัสดุอุปกรณ์ใดๆเนี่ยที่ใช้กับน้องปลาก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดแช่ด่างทับทิมไว้สักคืนเพื่อกำจัดเชื้อโรครวมถึงสารเคมีตกค้างต่างๆให้สูญมลายสิ้น แล้วไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับก็ใส่น้ำรันระบบทิ้งไว้ก่อนก็เป็นการดีครับ เกิดเหตุเร่งด่วนเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ใช้ได้เลยในทันที และใครที่ติดตามดูคลิปสั้นหรือช็อตเนี่ย ที่ช่วงนี้เนี่ยผมลงทุกวันเนื่องจากไปรับคำท้าอาจารย์เสกโลโซ ไม่ใช่ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะครับ แกท้าทายให้ทำคลิปสั้น120 วัน120 คลิปสั้น ก็จะเห็นว่าปลาทองเกล็ดย้อนเพศเมียนามกรว่าน้องวันทองเนี่ยเป็นปลาเกเรชอบไปไล่ดูดขี้จากตูดชาวบ้านจนปลาทองตัวอื่นเนี่ยเขาเอื้อมละอา ก็เจอน้องวันทองว่ายมาใกล้ในวงแตกครับว่ายหนีกันกระเจิง ผมก็พิจารณาแล้วเนี่ยก็เห็นสมควรเนรเทศน้องวันทองออกจากตู้ไปลงอ่างซะ แล้วก็ส่งหนุ่มหน้ามนคนน่ารักหนุ่มตีอินเตอร์สิงห์จีนอย่างน้องเกาจิ้งเนี่ยลงไปอยู่ด้วยกัน2ตัวผู้เมีย เพราะคู่นี้เนี่ยเขาถูกจริตกัน ประมาณว่าวันทองไล่มาเกาจิ้งก็ไล่กลับไม่โกง ก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้ครับ สำหรับอ่างพลาสติกชุดพร้อมเลี้ยงชุดนี้นะครับ ผมได้มาจาก Koii Koi House เป็นขนาดชุดเล็กสุด ยาว 100 กว้าง 50 แล้วก็สูง 30 เซนติเมตร ปริมาณน้ำก็ประมาณ 100 ลิตร ก็อาจจะดูน้อยนะครับ แต่สำหรับปลาทอง 2-3 ตัวเนี่ย ผมว่าระบบกรองกล่องขนาด 25 ลิตร อัดวัสดุกรองแบบเต็มๆนี่น่าจะเอาอยู่ครับ น้ำแม้จะไม่สูงมาก แต่ทางในแนวราบเนี่ยกว้างใช้ได้เลยครับ สัก 5-6 ตัวอัดๆ ผมเชื่อว่าเสริมกรองถังอีกสักถังนี่สบายครับ ตัวอ่างจะยึดด้วยเหล็กแท่ง 2 อันนะครับ ป้องกันแรงดันน้ำเนี่ยดันอ่างให้แบะออก ซึ่งทางผู้ผลิตการันตีว่าแข็งแรงเพียงพอแน่นอนครับ มีช่องน้ำล้น ท่อระบาย เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำ กรองเป็น 3 ชั้น มีท่อต่อลงล่างทำให้น้ำท่วมวัสดุกรอง 2 ชั้นบนเนี่ยเอาไว้ใส่ใยกรอง หรือวัสดุกรอง หรือว่าจะเป็นหลอด UV เพิ่มเติมได้ครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมซื้อกระจกมาวางด้านบนเพิ่มเติม 3 มิล 75 บาท ป้องกันละอองฝน ฝุ่นผง แมวข้างบ้านที่จะมากวนปลา ถ้าไม่มีอะไรกั้นเนี่ย ผมกลัวแมวข้างบ้านจะโดนปลาผมกัดตาย แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ แมวข้างบ้านเนี่ยก็ไม่เคยมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้านผมเลยสักครั้ง ก็พอจะวางใจได้ครับ ปั๊มน้ำไม่มีมาให้นะครับ ผมก็ใช้เป็นของ WP 3880 ที่ติดมากับกรองบนสำเร็จรูป ซึ่งเป็นระบบกรองแรกเลยเนี่ยที่ผมใช้เลี้ยงปลาทอง 2 ตัว ดุกดิกกับอ้วงน้อยในตู้ 36 นิ้ว ซึ่งก็ใช้ได้อยู่อาทิตย์หนึ่งมั้ง ก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะมันไม่ work ฮีเตอร์เนี่ยผมใช้เป็นของเปริยา200 วัตต์ ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม อย่าลืมนะครับ น้ำยิ่งปริมาณน้อยๆเนี่ยตั้งแต่ตู้ 72 ลงมา ผมแนะนำว่าควรใส่ฮีเตอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิน้ำให้คงที่ แล้วก็ใส่มันไปเลย 365 วันทุกการอากาศ และที่สำคัญครับ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิน้ำต้องใช้ควบคู่กันเสมอ ตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่แบบปรอทไปก่อนพลางๆครับ สั่งแบบดิจิตอลไปแล้วล่ะกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางจากเมืองจีนมาที่บ้านผม วัสดุกรองเนี่ยผมใช้เป็นหินพัมมิสทั้งหมด ใส่อัดได้ถึง 12 ถุง 6 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวครับ ก็มั่นใจว่าปลาทองแค่ 2 ตัวเนี่ยเอาอยู่ ตอนนี้เนี่ยน้องวันทองกับน้องเกาจิ้งเขาก็ดูมีความสุขกันดีเนาะ ว่ายเคียงคู่ไม่ห่างกันเลย ใจก็กะว่าจะแยกทั้งคู่เนี่ยเลี้ยงไปแบบนี้สักพักครับ สัก 2-3 เดือน แล้วก็จะลองเอาพวกเขากลับตู้ ถ้าวันทองยังเกเรอีก คงต้องแยกเลี้ยงกันแบบถาวรไปเลย สำหรับเพื่อนๆ ถ้าสนใจอ่างพลาสติกชุดพร้อมเลี้ยงแบบนี้ สามารถเข้าไปสอบถามสั่งซื้อ ได้ที่ Facebook Koii Koi House มีหลายขนาดให้เลือกครับ มีทั้งแบบติดกระจกแล้วก็ไม่ติดกระจก ระบบกรองชั้นต่างๆ แผ่นกรองไมครอน ก็สามารถสั่งทำตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการได้ อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมแปะชื่อเพจไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป กดลงไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแสดงให้ดูว่าการตั้งตู้ลงอ่างรันระบบกรองใหม่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างไรฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด ขอบคุณที่รับชม จุกน้อยชาแนล สาระปลาสวยงาม